โอเคครับ ฉากนี้นะครับ Human Dog ครับ ฉากที่2นะกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วครับ เกมแรกครับ U Are Dead นำไปก่อนนะครับ แล้ว U Are Dead ครับก็จะบุกจากล่างขึ้นไปบนนะส่วนทางด้านของทีม TE ครับบุกจากบนลงล่างครับ แล้วก็ U Are Dead ครับกระจายกำลังกันตั้งมั่นครับ แล้วส่งถังเหมือนจะพยายามขึ้นไปบนเขานะครับ ประมาณ 2 คันแล้วก็หน่วยสอดแนมครับของทาง TE มาเจอแล้วครับนะฮะที่เห็นแวบๆเนี้ยมาเจอแล้วครับผมนะ นะก็จะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนนี้ครับ U Are Dead ก็ตั้งมั่นครับนะ นี่ฮะ U Are Dead ครับ มาตั้งกองกำลังครับ ตั้งมั่นกันไว้นะครับ แล้วก็ส่งตัวถังครับ 4 คันครับ ขึ้นไปบนเขานะฮะนี่ฮะส่งขึ้นไป 4 คันเลยทีเดียวนะครับ ในขณะที่ TE ครับตะกี้เราเห็นแวบๆนะว่ามาตรงกลาง 1 คันแล้วที่เหลือเนี่ยยังไม่เห็นครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนฮะ โอ้โหแล้วโอ้โหเจอแล้วครับ U Are Dead ครับเนี่ยรถถังของ U Dead เจอแล้วว่า TE เนี่ยอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะ แล้วก็อยู่ในฐานครับนี่ครับ TE ฮะอยู่ในฐานฮะแล้วก็อยู่ตรงนี้ครับ ตรงซ้ายรอดักทางด้านกลับซ้ายครับ ดักสวนนะแล้วก็ดักไว้ที่ฐานถึง 3 คันเลยทีเดียวนะเป็นรถถังหนักครับถึง 3 คันนะ ที่ป้องกันอยู่ที่ฐานครับ ใครมาเนี่ยโดนยิงแน่นอนครับ ก็ไม่สุ่มเสี่ยงนะถึงแม้ว่าจะตามอยู่ครับลอยตั้งรับดีกว่านะฮะไม่อยากจะไปเสี่ยงนะ ไปเสี่ยงแล้วเดี๋ยวตายเพราะว่ารถถังตัวสอดแนมของเขาเนี่ยระเบิดไปแล้ว1คันครับผมในโดนยิงตะกี้ฮะอย่างเงือบครับ ดอกเดียวอยู่แล้วครับรู้ผลเลยนะฮะ นี่ครับ ก็อยู่บนเขาอยู่นะสำหรับทางด้านของทีม ทีม U Are Dead ครับ แล้วนี่ฮะลุมยิงทางด้านของ TE ไปแล้วก็เรียบร้อยไปฮะนี่ฮะ โดนยิงไปแล้ว1คันนะรถถังเบาทีหนึ่งนะ นี่ครับต้องเลื่อนมาตั้งรับบนกาบขวาครับบนกาบซ้ายนะต้องเรียกว่าซ้ายดีกว่านะขวามือของเขาแต่ว่าซ้ายมือของเรานะฮะ แล้วนี่ครับมาตรงด้านบนครับ มากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย รอให้ U Are Dead ขึ้นมาบุกครับ แล้วจะทำการเคาน์เตอร์แอบไป cap ฐานก็ได้ หรือว่าจะต้องการตรงมาตั้งป้อมตรงนี้ครับ รอยิงตัวที่วิ่งมา cap ฐานก็ได้ครับทำได้2วิธีนะจะบุกก็ได้จะรับก็ได้ก็เป็นอีกตำแหน่งครับที่ว่ามันค่อนข้างจะดีครับผมในฉากนี้นะฮะ แล้วเนี่ยครับ U Are Dead ก็มือกับขวาฮะอย่างที่เห็นนะครับนี่ครับ TE เริ่มลุกคืบมาแล้วครับผม ส่งรถถังมาฮะรถถังคันเล็กมา1คันนะฮะอ้อมมา โอ้โห เดี๋ยวดูครับเป็นอย่างไรฮะ 3 คันมาแล้วครับ TE นี่เขาเคยใช้แผน เขาเป็นต้นตำรับนะครับในการเอาถังเล็กมาแอบแปะไว้ด้วยข้างฐานนะ แล้วเอาถังใหญ่ครับมาประกบไว้นะครับเป็นฉากถนัดของเขาเลยทีเดียวนะครับสำหรับทีมนี้นะ แล้วนี่ครับเควีแคนมันค่อนข้างจะใหญ่นะปิดก็มิดครับ นี่มากันแล้วจ้าปล่อยให้ทางทีมยูเดสครับขึ้นไปบุกนะฮะแล้วก็รีบมาครับ นี่รีบขึ้นมาครับฐานครับผม โอ้โห นี่ เข้ามาต่อคิวต่อแถวกันครับ1 2 3 4 คันอย่างนี้เนี่ยน่าจะต้องการจะเอาแล้วครับผม ในขณะที่ TE ครับตอนนี้หายไปจากจอแล้ว ไม่เห็นนะครับว่าอยู่ไหนฮะแต่เดี๋ยวสักครู่คงจะเห็นกันนะฮะแล้วก็มาอ้อมกองกำลังครับตรงนี้1 2 3 4 5 คันครับนะฮะ TE แล้วก็เจอแล้วครับโอ้โหเขามา2คันตรงนี้ฮะทางด้านของ TE เจอกับ UAD แล้วกับยิงกันแล้วก็โอ้แลกกันแคปฐานนะ UAD มา2ครับ TE ก็แคปฐานอยู่2 1คันนะ ก็มาครับมากันแต่ว่าด้านของทีม UAD เนี่ยเขามากัน2คันนะตัวแคปฐานนะครับต้องรู้ว่ากัน3คันเลยครับไม่ใช่2คันนะ โอ้โหเนี่ย ผมไม่คมนะ แล้วนี่ครับทางด้านของทีก็เจอ อยู่ครับแล้วก็แคปฐานกันไปแคปฐานกันมาครับฉากนี้ครับนะ ดูเหมือนว่าเวลาของทางหน้าทีม U Are Dead ครับจะเสียเปรียบแต่ว่าตอนนี้กลับมาพอๆกันแล้วฮะแล้วโดนยิงระเบิดไปแล้วครับตอนนี้1คันครับ นะฮะ เวลาตอนนี้78 79 80ไปแล้วครับ นะถ้าจบตรงนี้ครับ U Are Dead ครับจะสามารถชนะเป็นเกมที่2แล้วก็เป็นแคปมา3คันดูจากสกอร์แบบนี้อาจจะเสมอกันได้ครับแล้วแต้มแคป100 ต่อ 100อ้าวแล้วโดนยิงแง่ เนี่ยแต้มลดมาแล้วก็เรียบร้อยครับเป็น U Are Dead ครับ
2-0 ครับ
นะ 2-0 แล้วครับผมนะ
ครับผม
เป็น U Are Dead ครับ 2-0 ที่สามารถเอาชนะไปได้ครับตะกี้แต้มมันเท่ากันแล้วนะคือมีรถถังครับยิงโดนนะตอนที่แคปอยู่พอดีทำให้แต้มมันลดมาเหลือประมาณ70ครับแล้วก็เป็น U Are Dead ที่สามารถเอาชนะที E ไปได้ครับผม นะ